แล้ว Happy Birthday นะลูกแต่ยิ่งกว่านั้นวันนี้ ครูมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ รอชมกันนะจ๊ะ Music Happy Birthday Happy Birthday มันคอยไม่เทียร์กันใหญ่มาถูมาหลังฉากแบบนี้ ก็ ก็ไอ้ยัง19 ปีแล้วนะ แก่กว่าแล้วอ่ะโอ้โห ทำไม ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาไปทุกเรื่องเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายอ่ะตอนนี้เจ็บหลังอยู่อ่ะอย่าดิ้นมากเข้าใจไหม ก็อย่าดิ้นมากเดี๋ยวมันเจ็บมันไปอีกไม่หายที ก็ขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆนะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกๆปีเลยแล้วก็ มีงานเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ ก็ รักแกนะเว้ยไอ้เพื่อน love เป่าเกียร์ โดยพวงสวรรค์ ยั่ว เน่ เม่งเม่งเม่งเมียงเม่งเมียง บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด น้อง Bright ฝากการ์ดอวยพรแล้วก็ของขวัญวันเกิดมาให้
การ์ดวันเกิดของ Bright ก็ของขวัญวันเกิดของ Bright ใช่ การ์ดกับของขวัญของ
จะให้อ่านออกสื่อเลยเหรอครับ
แกะการ์ดแกะการ์ด ของ Bright เหรอ ใช่ของ Bright พี่จูนจะโกหกทำไม แกะการ์ด อ่ะดูลายมือสิ ตั้งการ์ดตั้งการ์ด สิลูกนั่นแหละ ตรงไหนอ่ะ ข้างตูดลูกอ่ะนี่ตูด
บอกสื่อได้ปะ
ได้ไหมไม่ได้ ไม่ทันแล้วแหละ เอาจ้าแล้วก็อันนี้ ของ
แต่อยู่ข้างหน้าไม่เห็นนะต้องข้างหลัง ข้างหลังอ่ะ
อันนี้แล้วก็ เยอะไหมบ้าน BN เกตจบค่ะ Nest เก็บดีๆนะลูกนนนะ
ดีใจไหม
ใจ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ให้แล้วนะ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
แล้วเดี๋ยวก็ให้นี่ไง อ่านเลยอ่านเลยเดี๋ยวใครเป็นคนไปถ่ายคลิปอ่ะ ไปถ่ายคลิปกันตอนไหนอ่ะ ใครเป็นคนไปถ่ายหรอ ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านลูกเอาไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน ไม่พูดเล่น ไม่ใช่ไม่อ่านไม่อ่าน ไม่พูดใครไปถ่ายคลิปอ่ะ คิดเอาเอง
พูดอะไรนิดนึงพูดอะไรนิดนึงพูดอะไรนิดนึง
ดีค่ะ ครูก๊องออกไปใช่ไหมคะขี้ตาเต็มเบ้าเลยทีเนี้ย ป่าหนูปลื้มปริ่มไง หนูเลยร้องไห้ตลกตลกครูก๊องกับไป ก็ดีใจค่ะขอบคุณมาก ที่ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ ก็ ไงดีล่ะ ก็ เราเพื่อนกัน รักนายเหมือนกันเพื่อน love โอเคค่ะ